Check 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 this out Yo yo Ayyah Ay Ayyah nga Yo Pre-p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 re-mix Anh <coughs> yi lè ngon นงสงการของไทยรณนงค์กันไว้ทําได้ทุกเรื่องเรื่องนี้มันก็คือภัยเตือนกันเอาไว้อย่าได้มาเคืองเพืองพอคนเขาเข้ามาเที่ยวเดี๋ยวมันก็เรี่ยวออกมาก่อเรื่องอร,รู้แล้วจะได้ไม่เสี่ยงรู้เอาไว้ก็จะได้เลี่ยงไอ้จากแก๊งขี้เมี่ยงลุกกระเป๋าเข้ามา,าจะไปแล้วกี่รอบมันก็ชบกับกมาเสี่ยงทั้งไทยทั้งต่างดาวก็เข้ามาหลบเลี่ยงให้ตำรวจไล่ล่าในไม่ช้าก็จับเพียงแต่สุดท้ายอย่าได้มาเสี่ยงพบเห็นแทบเพียงแจ้งกันเข้ามามตัวไปสองเจ้ต้องเก้าต้องหนึ่งตไปสองเจ้ต้องเก้า จะต้องเก้าตองหนึ่งหรือหนึ่งเก้าหนึ่งตลอดเวลา <Yo. S 2> ด้วยความห่วงใยงพิแสนดีอยากให้น้องพี่มีที่ยืนและปลอดภัย hmm. จากเสียงของตำรวจไทยข <c oughs> ยะให้มีไว้ทุกคนจะโชคดี <c oughs> ดตำรวจภาคสองแห่งนี้ oh. อนน <c oughs> ูทรจังหวัด <c oughs> ชนบุรีตำรวจเมืองพะทยาครับพี่ขอให้โชคดีสุข,ขีตลอดไปโชีวิตเพื่องานบินและเพื่อนายหัวแต่ก็เพื่อเธอทำไงแล้วอย่างเก่งฮีโร่เลยละเองกลับบ้านก็หายเก่ง ใครจะเก่งสู้เมียวะข้ารักชีวิตอยาคิดสู้เมียนะมอดสรุปแล้วกำลังโนลงเรื่องอะไรอ่ะโดนลงเรื่องเอ่อระวังแกง๊งลุงกระเป๋าไงแต่ตัวที่บ้านเนี่ยเก่งกว่าแก๊งพวกนีก้ขนาดซ่อนเงินในเข็มขัดแล้วนะนยังหาเจอเลยก็จะมีความหวังได้ตุ้มกลิ่มสักหน่อยก็่โดนดับฝันอีกแหละพอเหอะอากาศมาร้อนอะ่ะ